วันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวเมืองน่าเที่ยวจังหวัดน่าน จะเป็นยังไงบ้างมาดูกันนะคะ ใครดูคลิปจบกวางมีแจกโค้ดส่วนลดท้ายคลิปด้วยนะ วันนี้กวางขออนุญาตพาเที่ยวพักใจที่จังหวัดน่านกันนะคะทริปนี้เราบินจากกรุงเทพดอนเมืองมาสู่น่านกับ AirAsia ค่ะ แค่ 1 ชั่วโมงนิดๆ มีเที่ยวบินให้เลือกสูงสุด 3 เที่ยวบินต่อวันเลย เริ่มต้นวันดีๆด้วยการพาสำรวจมนต์ขลังวัดภูมินทร์วัดสำคัญและสมบัติล้ำค่าของจังหวัดน่านที่อยู่คู่เมืองมามากกว่า 400 ปี เดินเข้าไปอย่างด้านในของพระอุโบสถ จะปรากฏภาพวาดจิตรกรรมฝาผนังลายเส้นสวยงาม ภาพที่สะดุดตานะคะ แล้วก็มีชื่อเสียงก็คือปู่ม่านย่าม่าน มีลักษณะเป็นภาพชายหญิงคู่หนึ่งกำลังคล้ายกระซิบสนทนา ซึ่งได้ฉายาภาพวาดว่ากระซิบรักบรรลือโลก สวยงามมากๆเลยค่ะทุกคน พักทานอาหารเก็บแรงก่อนขึ้นหมู่บ้านสปันกันค่ะ ขับรถจากในตัวเมืองประมาณ 2 ชั่วโมงนะคะ ก็จะเจอหมู่บ้านเล็กๆ กลางหุบเขาที่แสนอบอุ่นค่ะ หรือที่เรียกกันว่าหมู่บ้านสปันนั่นเองนะคะ ทุกคน หมู่บ้านท่องเที่ยวเล็กๆ ในหุบเขาของอำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่าน หมู่บ้านแห่งนี้นะคะเขาก็จะถูกกำแพงธรรมชาติที่เรียกว่าขุนเขาห้อมล้อมเอาไว้เป็นปราการกั้นระหว่างความวุ่นวายในเมืองใหญ่กับธรรมชาติที่สดใส ที่นี่เขาก็จะมีทั้งร้านค้าร้านอาหารคาเฟ่สวยๆแล้วก็ที่พักไว้ให้บริการแก่นักท่องเที่ยว บอกเลยถ้าใครได้มาที่นี่ต้องหลงรักหมู่บ้านสปันแน่นอนค่ะ เพราะบรรยากาศดีมากสวยต้องได้มาเห็นกับตาเลยนะคะ และสถานที่ที่จะไม่พูดถึงก็คงเป็นไปไม่ได้เพราะจะมาไม่ถึงน่าน นั่นก็คือถนนหมายเลข 3 ค่ะทุกคน หรือถนนเลข 3 นะคะ ที่ปกคลุมไปด้วยต้นไม้ตลอดเส้นทาง ซึ่งก่อนถึงโค้งเนี่ยจะมีจุดจอดรถไว้ให้บริการสำหรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการจะถ่ายภาพหรือวิดีโอนะคะ โดยไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องความอันตรายเลย เพราะมีที่ทางพร้อมสามารถถ่ายรูปแบบไม่ต้องเสี่ยงอันตรายจนเกินไปเลยค่ะ กวางไปบ่อยมากๆ กวางแนะนำเลยค่ะทุกคนบินมาจากกทมแค่แป๊บเดียวบินกับ airasia ได้เลย สะดวกตรงเวลา มีเส้นทางบินครอบคลุมสุดในไทยประทับใจสุดๆเลยค่ะ ใครมาเที่ยวน่านก็อย่าลืมถ่ายรูปมาฝากกวางด้วยนะ มาเที่ยวน่านกันเยอะๆนะคะ